สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะ วันนี้นะคะ เราเข้ามาในแปลงยางนะคะ ที่เป็นสวนที่เขาเก็บน้ำนะคะ ทุกคนนี่เขาจะเก็บน้ำยางนะคะ เก็บน้ำยางทุกวันน้ำยางนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็เขาเก็บน้ำยางเพื่อเอาไปทำแผ่นยางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเวลาบรรยากาศในการที่เขาเก็บน้ำยางอาจจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เราก็จะตามติดเขาไปกันเลยนะคะ
แล้วก็ เออนี่นี่นี่ยอด
สวัสดีค่ะ
อ่า
ขออนุญาตถามชื่อนะคะ
ชื่อกมล
จ้ะ
นามสกุลป่ะ
เอาไม่ต้อง <laughs> เอาชื่ออย่างเดียว นี่ ตัดกี่วันกี่วันถึงหยุดหนึ่งคืนนะคะ
ตัด ไม่มีวันหยุดอะตัดตัดเอ
อืม
บี ซี
อ๋อ เอ บี ซี
เราก็ตัดทุกวันไม่มีวันหยุด
อืม
ตัดทุกวัน
โอ้ ยิ่งหน้าหนาวยิ่งออกดีเนาะ
แต่หน้าหนาวก็ออกเนี่ยหน้าหนาวก็ออกอยู่
อืม เพราะต้นเขามันแก่ด้วยอะเนาะต้นใหญ่
ต้นแก่
อันนี้เราเก็บน้ำยางไปทำแผ่นนะจ๊ะ
จ้ะทำแผ่นวันหนึ่งเราก็ได้
อ๋อ
เจ็ดสิบแผ่น
เจ็ดสิบแผ่นโอ้
ตัด แล้วแต่ถ้าเราตัดเยอะเราก็ได้เยอะ
อืม
วันไหนมันก็วันห้าสิบหกสิบ วันไหนวันนี้ใส่ก็ได้ถึงเจ็ดสิบ
อืม เพราะว่าอากาศเย็นแล้วน้ำยางยิ่งออกเนาะ
ออก
อย่างน้อยน้อยสุดได้กี่แผ่นคะ
เอ่อ น้อยสุดก็ห้าสิบกว่า
อืม
ห้าสิบกว่าแต่ปลาเราตัดเยอะนี่ก็ได้อยู่เจ็ดสิบห้าถังหกถัง
อืม
หกถังเจ็ดถังเจ็ดสิบไอห้าสิบลิตรอะหกสิบลิตรอะ
อืม
วันถ้าตัดหมดแล้วราคายางอยู่ห้ายางแผ่นนี่มันโลห้า ห้าสิบสองห้าสิบสี่บาทขายไปเมื่อวาน
อืม อ๋อเมื่อวานขายขายยางแล้วเหรอจ๊ะ
จะขายแล้ว
ราคาเท่าไหร่นะ
มันมีห้าสิบสองกับห้าสิบห้าสิบสี่
อืม
ก็ได้ไปสามสามตันกว่าเดือน
โอ้สามตันกว่า
เดือน เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งสามตันกว่า
จ้ะ
กิโลละห้าสิบสองกับห้าสิบสี่
จ้ะ
อืม
ก็รายได้ก็ดีอยู่ช่วงเนี้ย
จ้ะ
รายได้ก็ห้าหกหกหกหมื่นเจ็ดหมื่น
อืม อันนี้ก็คือเขาทำ
ก็ ก็ไม่เหลือแล้วเบิกก็แก่ใช่ นู่นใช่นี่ค่างวดรถค่าของผ่อนเยอะ
อืมเดี๋ยวนี้ของอะไรมันก็แพงขึ้นเนาะ
ใช่ของแพง ตัดยางก็มันก็ได้เงินช่วงนี้แหละ
อืม
ช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยได้ตัด
ใช่ใช่เหมือนกันหมดเลย
ช่วงหน้าฝนไม่ค่อยได้ตัดพอแรงแล้วได้ตังค์หน่อย
อืม
ขายทีก็ได้ห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นแต่เขาเก็บเงินสะสมเลยนะทำแผ่น
อืม
ร้อยละสิบ
ร้อยละสิบ
ปิดหน้ายางเขาก็คืนให้เราหมด
อ๋อคือเราเขาจะเก็บไว้ร้อยละสิบก่อน
จ้ะ
อืม
พอปิดหน้ายางทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็คิดเงินให้เรา
อ่าอ่า
เป็นเงินเก็บไง ถ้าทำขี้ก็ขายก็คือหมดเลย <laughs> ไม่มีเงินเก็บ
อืม
แล้วก็เป็นบางท่าแก่อีกแหละบางท่าแก่เขาก็ไม่ค่อยเก็บให้เราหรอกเขาให้เราหมดเลย
ใช่ใช่ อืม อันนี้มาตัดกี่คนคะ
ตัดสี่คน
สี่คนนะ
สี่คน
ตั้งแต่กี่โมงเนี่ยตัดตั้งแต่กี่โมง
ลกตัดตีหนึ่ง ลุกตัดตีหนึ่ง
เสร็จกี่โมงคะ
ก็เก็บเสร็จก็เกือบสิบโมงกันนะ
อืม
นี่ก็ แปดโมงกว่าแล้ว
อืม
เก็บเสร็จก็ละสิบโมง ทำแผนทำอะไรเสร็จก็เที่ยง
อ่า นี่ก็จะเก็บน้ำยางเอาไปทำแผ่นดูน้ำยางสีน้ำยางนะคะขาว สีขาว อันนี้เป็นยางพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หน้ามันจะขาวแบบนี้เนาะ
จ้ะ
อืม
ขาวพอ พอหน้าแรกมันก็จะขาวเนี่ยพอหน้าฝนน่ะมันก็ มันก็ไม่ค่อยได้ตัดมันก็หน้ามันก็ดำๆนะเนี่ย
อ่า
เนี่ยพอหน้าฝนมาพอหน้าแรกมาแล้วได้ตัดตัวมันหน้ามันก็ขาว
อืม
แต่ถ้าแก่นี่เขาไม่ค่อยให้ทาสีไง ตัดธรรมชาติ
อ๋อ ธรรมชาติ
เขาไม่ได้ให้เอาดินมาทาแบบสวนนู่นน่ะสวนนู่นเขาทาดินมันจะได้ปิดหน้ายางเขาจะได้แดงๆหน้ายางเขาจะไม่เน่า
อืม อืม อันนี้เสร็จแล้วเอามาเทใส่
จะเทใส่ถังใส่ของ
กองไว้ อันนี้เขากองไว้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเราต้องกองอีกไหมเนี่ย
ไม่กองแล้ว
อ๋อกองเลยทีเดียว
แล้วก็เอาไป กวนกวนตีตีแล้วทำแผ่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ใส่ ใส่ไข่ถาด
อืมเดี๋ยวเราตามไปดูเขาอะ
มันมีมันมีพิมพ์จ้ะ มันมีพิมพ์ของมันอยู่
จ้ะ
เอาไปทำแผ่นน่ะสนุกไปดูไปถ่ายดู
<laughs> สนุกเออชอบเลยจ้ะ
<laughs> คนมีหลายคนนะเข้าไปลงยางอ่ะ
อ๋อหลายคนเลยใช่ไหม
เจ้าอยู่ในโรงยางหลายคน
อ่า
เป็น ครอบครัวละสองคนอ่ะที่ทำกันข้างในอ่ะ
อืม
เราทำแบบพวกมอเตอร์มีจักรทุบอะไร
อ๋อ
รีดออกมาพอเราทำซ้ำเสร็จแล้วก็รีดออกมาก็เป็นแผ่นยาง
อืมเมื่อก่อนก็ใช่หมุนเอานะเมื่อก่อนอะเคยเห็น
ใช่หมุนจ้ะใช่หมุน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว <laughs> โอ้ยถ้า
<laughs> ทันสมัยกว่าเดิม
ช่วงใช่หมุนอยู่ไม่ไม่ไม่ตัดแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาพัก เออเนี่ยหน้านี่ก็อย่างนี้แหละพอออกดีหน่อย
อืม
อากาศมันเย็น แล้วใบใบเหลืองก็ไม่ออกแล้ว
อืม
ปีใหม่นี่ก็เริ่มจะหมดแล้ว
อันนี้เราจะหยุดกะหยุดเดือนเท่าไหร่เดือนเดือนไหนอะเดือนไหนที่เราจะหยุดอะ
แบบเกือบเกือบจุดกินแล้วอ่ะ
อ๋อจุดจีนแล้ว
จ้ะ บางทีถ้าสวนนี่เขาไม่ค่อยให้ให้หยุดหรอกเขาตัดข้ามปีไปเลย
อืม มันก็ดีด้วยเนาะเพราะว่าเราก็มีรายได้อีก
จ้ะ อืม ก็ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยเขาไม่เคยปิดหน้ายางเลย
เหรอโอ้ดีเลย
แต่ว่าปีนี้ไม่รู้ยังไงนะไม่รู้เขาปิดหรือเปล่า
อ่า
สวนเขาเยอะอะถ้าปิดมันก็ปิดเหมือนกันหมดที่สวน ลูกน้องเขามีรถยนต์แทบทุกคนอ่ะ
อืม
ถ้าหยุดไปลูกน้องเขาก็มีเงินผ่อนรถ
อืม
สวนนี่ถ้าแก่เขาดีเขาเบิกเงินง่าย
อืม
ถ้าจะมียางเขาเขาก็เบิกหมื่นสองหมื่นเขาก็ให้
อืม
เบิกเงินง่ายแต่ยางป่ารกหน่อย
จ้ะ
ยังฉีดยาเองหมดนั่นแหละ
ปะ อ๋อ
พ่นยาเองหมดเอายาเขา
เป็นยาฆ่าหญ้าเหรอ
จ้ะยา
ยาฆ่าหญ้าส่วนมากจะเป็นยาเขียวหรือยาดูดซึมอ่ะ
ไอ้ไกลโบเซตไงบดซึม
อ๋อ
เขาออกยาเราออกแรง
อืม
ยาเนี่ย <laughs> ฉีดคนเดียวแฟนมันฉีดคนเดียว
อ่าฮะ
วันไหนหยุดเขาก็มาฉีด
อุ้ยนี่ไปใกล้ถึงนู่นเลยเนาะที่ที่ตัดอ่ะ
ใช่นู่นตรงนู้่นแล้วก็กลับขึ้นมาอีก
โอ อุ้ยเก่งแท้
ตัดเยอะ เดินตามไหวตัดเยอะ
<laughs>
ห้าสิบสามไร่อะ
อ่ะสิบสามไร่โอ้โห
ลุกแต่ตีหนึ่งนะถ้าลุกเที่ยงถ้าลุก
อ่า
เที่ยงคืนแล้วก็ตัดเสร็จ กว่าจะออกตัดได้อะไรได้ก็เกือบตีสอง
คนนู้นอีกคนนะคะนู่นเดินไปแล้ว อันนี้ แล้วสมมุติถ้าว่าเรา เก็บสายๆอ่ะมันจะดีไหม
นี่มันเก็บสายไม่ได้หรอกเราตัดเสร็จแล้วก็เก็บเลย
อ๋อ
เพราะตัดสายมันหน้านี่ไอหน้ามันจะ เป็นฝามันจะกรอกอ่ะ
อ๋อน่าจะกรอบนะหูดูต้นนี้
อืม
ทุกคนเห็นไหม โอ้
<laughs>
อันนี้อยู่ที่ฝีมือคนตัดด้วยเปล่า
มันมันออกของมันเองต้นเนี้ยออกแบบนี้ประจำเลยเพราะเพราะหน้าต่ำยิ่งออกไง
อ๋อ แล้วก็ อ๋อหน้าตำยิ่งออก
จ้ะหน้าต่ำยิ่งออก
นี่ทุกคนดู
ก็มันมัน
เขาเป็นต้นยางกี่ปีคะ
โอ้ย เยอะแล้วนั่นเนี่ยไม่ใช่ยี่สิบปีแล้วมั้ง
อืม อืมยิ่งต้นยางยิ่งเยอะยิ่งออกดีเนาะ
จ้ะ
เยอะปีอ่ะ เพราะเป็นเขาเป็นต้นยางแก่
จังสิ มันก็เก็บตั้งแต่นู้นลงมาเพิ่งได้ถังเดียว
<laughs> ดูดูค่ะเห็นไหมเขามากองไว้ นี่ อืม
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 เรียกว่าไอ้ มีใครมาถ่ายลงยูทูบทำแผ่นไปส่งไปนู่นไปนี่มั่ง
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่มีคนทำแผ่นกันเท่าไหร่แล้วนะ
เออไม่มีแล้ว
อืม
มีแต่ทำขี้กัน ทำขี้ก็ขายน้ำ
เออใช่จ้ะ
ขายน้ำใส่ถัง ลงถัง แล้วไม่ได้ตัดเหมือนกันเลยหรือทำอะไรที่บ้าน
หนูไม่ได้ตัดหนูมีคนตัด
อ๋อ
<laughs> แต่หนูก็ทำขี้เหมือนกัน
อ๋อ เยอะฝั่งนี้ก็ใช่ <laughs> โอ้แหลมไปนู่น
อืม อืม